หวยแม่นในถิ่นเกิดมื้อนี้นะคะ มาขออนุญาตครูบาเพิ่นนะคะมื้อนี้ก็สิได้มาขอทางอนุญาต
น้ำก็หมด
ไปเฮ็ดงานแล้วก็สิขออนุญาตไปเอ่อว่าที่บนบานไว้เนาะว่าการอันสิมาร่ำถวายครูบาแม่นบ่คะยาย
อืม
ก็ร่ำถวายครูบาเพิ่นในช่วงนี้ล่ะค่ะช่วงเด็กน้อยปิดเทอมซึ่งเป็นของไอ้เอ่อลูกศิษย์เพิ่นเนาะก็เลยว่ามื้อนี้นะคะ กับยายจันนะคะ ผู้เพิ่นอันรับครูบามาให้เนาะก็สิได้มาทั้งขออนุญาตไปทำงานต่างจังหวัดเว้าง่ายๆเนาะช่วงปิดเทอมแล้วที่นี่บ่ได้มาเฮ็ดตามสัญญาเพิ่นก็เลยได้ไปอ่า
ไปรบกวนทำ
ไปเออ ไปรบกวนหนูเว้าบ่ถูกเอ้ายายเว้าให้หนูแหน่
ไปรบกวนลูกหลานที่ไปเรียนที่สิไปทำงานก็บ่ให้สบายให้มีจิตใจบ่ปกติก็เลยสิมาขออนุญาตเพิ่นอีก ขออนุญาตเพิ่นเดือนหกซะบัดนี้ก็สิเฮ็ดตามปกติที่ได้มาอ้อนวอนขอให้จั่งใดก็ให้ปกปักรักษาให้ลูกเต้าเหล่าหลานได้ทำการทำงานไปก่อนเงินทองก็ยังบ่ทันมี
ค่ะมื้อนี้ยายมื้อนี้มามาทางขออนุญาตอ่าไปทำภารกิจก่อนแล้วก็มื้อนี้ก็สิได้มาทางขอโชคขอลาภนำเด้ค่ะแม่นบ่คะ
ก็ จ้าสาธุคันแม่นสิให้
ให้มันออกนำนำอิหยังล่ะยาย
เล่นให้อันนี้อีหลีก็ขอให้ออกในธูปนี่เด้อตัวใดก็ได้ขอให้คุณครูบาอาจารย์จงปกปักรักษาบันดลบันดาลให้ให้เห็นในในธูปนี่ล่ะที่มาจุดธูปขอนำมื้อนี้วันนี้ก็ขอให้ครูบาอาจารย์จงช่วยเหลือถึงเดือนหกเดือนหกนี่ต้องเอาแท้ๆละบ่เปลี่ยนดอกบัดนี้
อืมวันนี้ก็ให้โชคนำเด้อ
ให้แต่ลูกหลาน ให้หลานนั่นอยู่ดีมีแรงให้ได้ทำการทำงานต่อไปได้เงินได้ทองเออหลานมันก็ได้เรียนนำเงินทองก็บ่พร้อมเพรียงเฮ็ดจั่งใดก็ขออนุญาตนำหลายๆเด้อครูบาอาจารย์เอ้ยจั่งใดก็ปกปักรักษาให้เขามีความรู้ต่อไปให้เขาได้มีเงินมีทองเลี้ยงชีพไปเรื่อยๆจั่งใดก็ขออนุญาตหลายๆอย่าถือโกรธถือเคืองเด้อจั่งใดก็ขอให้อโหสิกรรมให้ลูกให้หลานด้วยเถิดกับนัดว่าเดือนสามสิเล่นแล้วมันก็เลยผิดพลาดไปติมันเงินทองมันบ่พร้อมเพรียงจั่งใดก็ขออนุญาตไปเดือนหกนี่อาจสิแม่นจริงๆจังๆล่ะมื้อใดก็ยังบ่ทันได้รู้มื้อดอกให้หลานไปทำงานไปก่อนจั่งเป็นจั่งใดก็ขอให้มันอยู่ดีทำงานมีจิตใจแข็งแรงเฮ็ดการเฮ็ดงานก่อนเด้อสาธุ
ก็ให้มันเรียนนำเนาะยายเนาะ อ่ะเดี๋ยวยายก็สิได้เอาอันนี้ขึ้นไปแล้วก็เดี๋ยวจะซอยยายเพิ่นจุดธูปเนาะอ่ะยายได้อ่ะก่อนยายก็ก็จะได้จุดธูปนี่ค่ะ
เอาตัวนี้เอาเอานี่เอาตัวไผ่กับอันนี้มาให้ยาย
อ่ะเออ เดี๋ยวแอดก็จะได้จุดธูปขอเพิ่นนะคะหิ้งตรงนี้ก็เคยได้แล้วนะคะเป็นเป็นหิ้งเก่าแก่ค่ะก็คือครูบาอาจารย์เพิ่นเนาะอันเดี๋ยวเราก็สิมาเบิ่งความศักดิ์สิทธิ์ของเพิ่นนะคะอ่าครูบาอาจารย์เอ้ยจังใดก็ถ้าว่าแอดได้มาขออนุญาตแล้วนะคะให้กับลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นแล้วแล้วที่นี่ก็ขอให้อันครูบาให้กับ เอฟ ซี ของอันแอดนำเด้อเพราะว่าจะได้ให้คลิปมันปังๆแล้วก็จะได้มีเงินมีทองมาซอยกันนั่นล่ะค่ะจังใดก็อ่าโปรด เมตตาโปรดสงสารแล้วก็อ่าให้กับ เอฟ ซี ทุกๆคนที่ได้เห็นคลิปนี้นะคะก็จังใดก็
มือ
ขอให้ออกมาในธูปอีตัวที่สิจุดในมื้อนี้ค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวสิขออนุญาตจุดก่อนพอดีบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะคะทุกคน ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ขอให้ได้นำกันทุกๆทุกคนเด้อญาติพี่น้องอ่า เอฟ ส่ง เอฟ ซี นะเป็นหิ้งเก่าค่ะอาจจะดูบ่เรียบร้อยปานใดเพราะว่ามีแต่ของครูบาเพิ่นค่ะ เพิ่นมาขออนุญาตนะ ยายมันสิโดนถูกหนูเด้นะ <laughs> แขนแขนเสือยาย ค่ะหนูจุดไว้ตรงนั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งพร้อมกันเลยค่ะทุกคนบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเนาะค่ะกับกล้องก็อาจสิเป็นสั่นๆแน่นะคะเดี๋ยวเราก็สิ
ใส่สันของยาย
อันใดคะ
ถูก
ธูปของยายอยู่นี่ อันนี้ยายเอาไว้ถ้าจุดเวลาอันนี้ยายมาอันนี้เพิ่นจะได้บ่ต้องซื้อเด้อ
จ้ะ
อ่ะเนี่ยค่ะทุกคน มันก็อาจสิบ่ค่อยเรียบร้อยปานใดมันเป็นหิ้งเก่าอีหลีค่ะแต่ว่าก็ พยายามสิ
โอ้ยเห็นเก่าเป็นสิบสิบปีแล้วล่ะมันบ่ได้ตกแต่งเอาใหม่
อ่ะให้เห็น อืมเพิ่นเฮ็ดไว้ เป็นหิ้งเก่า เป็นของ
โอ้ย
ครูบาอาจารย์เพิ่นที่เพิ่นมาขึ้นไว้เนาะ
เลยสิได้ลงไปเอาน้ำให้กิน เจ็ดลงไปเอาน้ำให้ยายเนี่ย
จ้ะ ได้ได้เดี๋ยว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 หนูให้หนูจับอันนี้ก่อนแป๊บนึงเด้ออ่าเดี๋ยวเราถ้าไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคนว่ามันสิเป็นตัวใดนะคะอันนี้คือเป็นธูปที่มาขอกับครูบาอาจารย์ซึ่ง
ใส่ขวดนี่ขึ้นมา
มื้อนี้เนาะ เราได้ <clears throat> ผิดสัญญาเพิ่นก็คล้ายๆกับเป็นเขาเขาเอิ้นอิหยังก็ยายที่ว่าจะต้องมาลำให้เพิ่น
สัญญาบ่ได้มาเล่นมาพรมาแต่งให้
อ๋อเป็นการเล่นการฟ้อนเรื่องของ
มันบ่ มันบ่พร้อม
เป็นเป็นของเรื่องของผีฟ้าหรืออิหยังก็ยายเป็นเรื่องของผีฟ้าเนาะค่ะทุกคน
เออ
ตัวแรกก็น่าสิเห็นแล้วนะคะทุกคนเป็นเลขสี่เนาะ ตัวที่สองก็เป็นเลขห้าค่ะโอ้ย เข้ากันกับอันนั้นเลย ชัดแห้ง ค่ะทุกคนนะคะได้ขอเพิ่นแล้วนะคะ กะบัดที่นี่ก็เป็นเรื่องของเพิ่นที่ได้โปรดหมู่เฮาล่ะบัดที่นี้ยาย ชัดแห้งค่ะ ก็อย่าว่ามาสามเด้อถ้าสามนี่ตรงกับอันไอ้ผู้เพิ่นให้คลิปแรกเด้ค่ะ <laughs> ถ้ามาสามนี่ของอ่าปู่เทพได้เด้ตรงกัน โอ้ยแมนอีหลีใหญ่สี่ห้าสามโอ้ยงามแห้งค่ะทุกคนนะคะสำหรับอันหวยอันหิ่งของครูบาอาจารย์เด้อค่ะ ได้สี่ห้าสามนะคะ อาจจะไม่มีตัวหนังสือนะคะ เพราะว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปยาวไปเลยนะคะ ประมาณหกถึงแปดนาทีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อันก็ได้หูแล้วเนาะก็ถามว่าชัดบอแล้วก็เข้ากันกับอันครูบาอื่นๆบอกะเข้านะคะสำหรับอันมีสี่มีห้ามีสามคือกันค่ะอ่าแอดได้ไปเฮ็ดคลิปไว้แล้วก็ได้เลขประมาณนี้เลยค่ะทุกคนนะคะจังไดก็ช่วยพิจารณานะคะ <laughs> ว่ามันสิเป็นแนวทางที่ให้ทุกคนได้โชคได้ลาภนำกันบ่นะคะสำหรับอันคลิปหวยแม่นในถิ่นเกิดของคลิปนี้นะคะก็ถือว่าเข้ามาแล้วนะคะสี่ห้าสามนะคะ งวดก่อนที่เคยมาขอนะคะ จะเข้าแค่ตัวเดียวนะคะ ส่วนงวดนี้นะคะก็ได้ชัดๆเบิงก็ล่องไปลุ่นเบิงนะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับการมาขอแนวทางเพิ่นมือนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณสำหรับยายจันนะคะ แล้วก็วันนี้ขอให้ทุกคนที่เห็นคลิปนี้นะคะ ได้โชคได้ลาภนำกันเด้อค่ะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ไฟแช็กไผนี่ของเมีย
เอ่อเอาไปได้เลยกับยายเพราะว่าหนูซื้อคืนเพิ่นแล้วจ้ะ
บ่โอ้ยายบ่มีใส่อยู่
เอาไปเลยค่ะ
มันมีจักว่ามันเอาไปถิ่มใส่
สี่ห้าสามนะคะทุกคน โชคดีมันหมานะคะ